สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ในคลิปนี้จะพาไปฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนนะครับ หลังจากที่เพจอาเซียนเพจหนึ่งเขาได้โพสต์เรื่องมูลค่าตลาดของลีกในอาเซียนตอนนี้ ซึ่งล่าสุดไทยเราเที่ยงเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ มีมูลค่าตลาดเพิ่มขึ้นจากปี 2023 เพิ่มขึ้นอีก 1.18 ล้านยูโร ทำให้มูลค่ารวมของไทยลีกตอนนี้ขยับขึ้นไปเป็น 75.48 ล้านยูโร ในขณะที่อันดับ 2 อย่างอินโดนีเซียนะครับ มีมูลค่าตลาดลดลงจากปีก่อน 6.98 ล้านยูโร ในขณะที่ลีกมาเลเซียก็ลดลงครับ 1.90 ล้านยูโร ส่วนลีกเวียดนาม สิงคโปร์ กัมพูชา และฟิลิปปินส์ต่างก็เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะลีกฟิลิปปินส์นะครับที่เพิ่มขึ้นมาถึง 11.01 ล้านยูโร ซึ่งในอนาคตเนี่ยฟิลิปปินส์นะฮะน่าจับตามองมากว่ากระแสบอลลีกในฟิลิปปินส์เนี่ยจะดีขึ้นไปถึงระดับไหน ต้องบอกก่อนว่าฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นประเทศที่คลั่งอะไรเนี่ยเขาก็จะใส่สุดเหมือนกันนะครับ ดูได้จากลีกวอลเลย์บอลตอนนี้คือ production แบบอลังการมากอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์กันไปแบบยาวๆเลยนะครับ คอมเมนต์แรกเป็นของชาวเวียดนาม เขาเข้ามาแปะธงชาติแล้วก็บอกว่า ไทยรักเวียดนาม รักมาเลเซีย รักบาห์เรน และรักโอมาน เลยมีคนอินโดเข้ามาแซวนะฮะโดยบอกว่าคุณเคยทะเลาะกับแฟนบอลไทย แต่ตอนนี้เงียบเลยนะ แล้วก็ใส่อีโมจิยิ้มมาหลายอันเลยนะครับ คนอินโดคนที่ 2 มาต่อความเห็นว่าเวียดนามคือหนึ่งในจังหวัดของอินโดนีเซีย แล้วก็ใส่อีโมจิขำ อินโดคนที่ 3 เข้ามาต่อความเห็นว่าเราไม่สนใจ คนสิงคโปร์เข้ามาปิดท้ายว่า crime ในความหมายนี้น่าจะหมายถึงเลวร้ายมาก แต่ในแง่ของความตลกนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามเขากล่าวว่าลีกไร้ประโยชน์แต่รั้งอันดับ 2 ในอาเซียน ก็คือเขาจะสื่อว่ายังไงอินโดนีเซียเนี่ยก็จะหาพวกตัวลูกครึ่งลูกเสี้ยวจากลีกยุโรปนะครับมาติดทีมชาติอยู่ดี อินโดคนแรกเลยเข้ามาตอบกลับว่าหุบปากและไปหาความบันเทิงในลีกของพวกคุณ อินโดคนที่2เลยเข้ามาต่อความเห็นว่าเมื่อเทียบกับลีกของพวกคุณ ฮ่าฮ่าร้องไห้ต่อไปนะ baby อินโดคนที่ 3 เข้ามาต่อความเห็นว่าพยายามต่อไปนะไอ้พวกจนๆ คอมเมนต์ต่อมาครับเป็นของชาวกัมพูชาเขากล่าวว่า เกร็ดความรู้ช่วง 7 ปีที่ผ่านมาสโมสรจากอินโดนีเซียไม่เคยชนะสโมสรจากกัมพูชาเลย มีคนอินโดเข้ามาตอบกลับว่าสวายเรียงเคยแพ้ตรังกานู 1-3 คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าหนึ่งในสิ่งที่ทำให้มูลค่าของไทยลีกแพง คือการซื้อขายนักเตะต่างชาติของสโมสรบุรีรัมย์คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเมียนมานะครับเขาบอกว่ามันง่ายที่จะเข้าใจ อินโดนีเซียไม่จำเป็นต้องโฟกัสในการฝึกเยาวชน หรือทำให้สโมสรแข็งแกร่งอีกต่อไป พวกเขาแค่ค้นหาผู้เล่นที่มีสายเลือดจากทั่วโลก แค่นั้นก็โอเคแล้ว ส่วนเมียนมากำลังเผชิญสงคราม ฉันคิดว่านี่คือเรื่องปกติของอินโดนีเซีย เลยมีคนอินโดนีเซียนะครับเข้ามาตอบกลับว่าซีเกม U17 U18 U19 U21 U23 ของอินโดนีเซียเคยเข้าถึงรอบรองและรอบชิง คนเวียดนามก็เลยเข้ามาตั้งคำถามว่า แล้วได้ชูถ้วยไหมล่ะ เลยมีคนอินโดอีกคนนะฮะเข้ามาตอบกลับว่าถ้วยอาเซียนจะมีประโยชน์อะไร ถ้าไปในระดับเอเชียแล้วผลงานน่าอาย แล้วก็ใส่อีโมจิขำนะฮะแล้วเขาก็พิมพ์ว่าได้แชมป์ AFF 100 ครั้ง ก็ไม่มีความหมายในระดับเอเชีย เลยมีคนไทยคนหนึ่งนะฮะไปตอบกลับอินโดคนนี้ว่า อินโดนีเซียมีแผนจะแข่งชิงแชมป์ถ้วยดาวอังคาร อินโดนีเซียไม่สนใจอาเซียนอีกต่อไป ขอให้เดินทางปลอดภัยนะอินโดนีเซียด้วยรักจากไทยแลนด์ เวียดนามคนเดิมนะฮะเลยเข้ามาเสริมว่าพวกคุณก็คือหมายถึงอินโดนะฮะพวกคุณเคยเข้าถึงรอบรองเอเชียนคัพหรือยัง เคยได้รองแชมป์ U23 ไหม ไม่มีตั๋ว U20 World Cup สำหรับเจ้าบ้านนะ แล้วก็แนบอีโมจิยิ้มนะฮะ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของคนไทย เขาเข้ามาโพสต์วิดีโอนี้นะฮะ แล้วก็ใส่อีโมจิไทยแลนด์จับมือกับอินโดนีเซีย ก็คือประชดอ่ะซึ่งเดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอนี้ค้างไว้นะฮะ แล้วจะอ่านคอมเมนต์ต่อ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าไปอัปเดตใหม่นะ ซึ่งผมคิดว่าเม้นต์นี้นะฮะเขาคงอยากให้รวมมูลค่านักเตะกับพวกลูกครึ่งลูกเสี้ยว คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าลีกอินโดต้องลงทุนด้านสิ่งอำนวยความสะดวก ไม่ใช่มูลค่าของนักเตะที่มีค่าตัวแพง แต่ไม่เข้าใจเทคนิค คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ก็ใช่ แต่จนถึงตอนนี้ไม่มีลีกใดในอาเซียน สามารถสร้างทีมชาติที่แข็งแกร่งและยอดเยี่ยมได้ พวกเขาแทบจะไม่ได้ออกไปเล่นในลีกชั้นนำของเอเชีย ยิ่งฟุตบอลโลกยิ่งไม่ต้องพูดถึง ความหวังเดียวของอินโดนีเซียตอนนี้ คือใช้นักเตะสัญชาติไม่ใช่ในลีก นั่นทำให้อย่างน้อยก็ยังมีความพยายามและความหวังว่าจะเป็นทีมแรกจากอาเซียน ที่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย ในโลกของฟุตบอลสมัยใหม่ คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า สมาคมฟุตบอลอินโดควรจะเขินอายและตระหนักที่ชอบเรียกใช้ผู้เล่นสัญชาติ แล้วอนาคตของผู้เล่นท้องถิ่นจะเป็นอย่างไร พวกเขาต้องทนทรมาน เพราะการกระทำของสมาคมงั้นเหรอ เลยมีชาวอินโดอีกคนนะฮะเข้ามาตอบกลับด้วยอิโมจิจุปาก 2 อัน ก็คือแบบเอ้ยเงียบไว้จุจุอะไรอย่างนี้นะฮะ มีคนเวียดนามอีกคนฮะเข้ามาร่วมแจมโดยเขาบอกว่า อินโดนีเซียจะเป็นเหมือนสิงคโปร์และฟิลิปปินส์ส่วนคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวกัมพูชานะครับเขาใส่ธงชาติมาแล้วก็บอกว่ากัมพูชารักอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามเขากล่าวว่า อินโดนีเซียยังคงจัดลีกในประเทศ ทั้งที่ทีมชาติเป็นพวกตัวสัญชาติ แล้วก็มีคนเวียดนามอีกคนนะครับเข้ามาต่อความเห็นนี้โดยบอกว่า การแข่งขันในโรงเรียนมีไว้เพื่อให้หมู 127 ตัวได้ต่อสู้กันเท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนะครับเขาเข้ามาแซวมาเลเซียว่ายะโฮคือ number one เรอัลมาดริด number two คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขากล่าวว่า พอเข้าใจได้ที่ลีกกัมพูชาดีกว่าลีกฟิลิปปินส์คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่าลีกมาเลเซียจะเป็นยังไง ถ้าไม่มีทีมยะโฮ ทีมชาติมาเลเซียจะเป็นยังไง ถ้าไม่มีทีมยะโฮ ฮ่าฮ่าขยะของอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาเขากล่าวว่าลีกกัมพูชาสุดยอด แล้วก็แนบธงชาติมาด้วยนะครับ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดเขากล่าวว่า มูลค่าลีกเราสูง แต่นักเตะคุณภาพต่ำ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ลีกแพงก็จริง แต่พวกเขาไม่คิดถึงโครงสร้างพื้นฐาน หรืออะคาเดมี่ของสโมสร วงเล็บ การฝึกรุ่น 8-20 ปี แทนที่จะทุ่มเงิน100 ล้าน จ่ายค่าเหนื่อยต่อเดือน ให้พวกนักเตะที่ยังต้องสอนเทคนิคที่พวกเขาไม่แม้แต่จะเข้าใจด้วยซ้ำคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามเขากล่าวว่า พวกนักเตะสัญชาติไม่ยอมเล่นในลีกอินโด เพราะมั่นใจว่าในอนาคตจะไม่ถูกเรียกติดทีมชาติ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาเขากล่าวว่าลีกกัมพูชา แล้วก็แนบอิโมจิไฟลุกเพราะว่าตอนนี้ลีกกัมพูชาเนี่ยกำลังร้อนแรงขึ้นนะฮะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ใช่ที่ 2 อันตรายมาก คอมเมนต์ต่อมานะครับเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ทีมเปอร์ซิปทำอะไรอยู่ อินโดคนแรกเลยเข้ามาต่อความเห็นว่าทำไมคุณถึงโง่ที่โทษทีมเปอร์ซิป อินโดคนที่2นะครับเข้ามาต่อความเห็นอีกว่า นี่คือมูลค่าของการซื้อขายนักเตะ ไม่ใช่อันดับสโมสรของ AFC คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขากล่าวว่า ฟิลิปปินส์มีมูลค่าดีกว่า แค่เมียนมากับลาวงั้นเหรอ เลยมีคนฟิลิปปินส์อีกคนนะครับเข้ามาตอบกลับว่า ไม่ต้องคิดมาก สโมสรในลีกฟิลิปปินส์กำลังจะซื้อขายนักเตะอีกมากมาย สโมสรคายา FC มีมูลค่าในตลาดอยู่ที่ 2.45 ล้านยูโร คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าทำได้ดีมาก โชคดีนะไทยแลนด์จากอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวกัมพูชาเขาถามว่า แล้วลีกบรูไนกับติมอร์ล่ะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามนะฮะเขาบอกว่าการแข่งขันของผู้เล่นท้องถิ่นอินโดกำลังจะสิ้นสุดลง คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนะครับเขาเข้ามาแซวเรากับเวียดนาม โดยเขาบอกว่าไทยแลนด์กับเวียดนาม คู่รักที่ดีที่สุดในโลกและของวงการฟุตบอล คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าลีกอินโดนีเซียมีมูลค่าแพง แต่ทักษะเตะบอลระดับอนุบาล คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามเขากล่าวว่า หลังผ่านไป 15 ปี ลีกแห่งชาติของเราอยู่อันดับ 8 แล้วก็ใส่อิโมจิเหงื่อตก คือเรื่องนี้นะฮะผมจำได้ สมัยที่ลีกเราบูมบูมเนี่ยเวียดนามก็ตั้งเป้าที่จะเป็นเหมือนเรานะฮะหรือว่าแซงเรา แต่ทุกวันนี้ก็เหมือนที่เห็นนะฮะคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ไม่รวมบรูไนกับติมอร์เหรอคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ประเทศอื่นต้องเสียเงินถ่ายทอดสดทางทีวีไหมคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขากล่าวว่า ฟิลิปปินส์บรูไน สิงคโปร์ มาเลเซีย ควรรวมลีกเข้าด้วยกัน แล้วแบ่งสายตะวันออกตะวันตกเหมือน NBA เลยมีคนมาเลเข้ามาตอบกลับนะฮะ โดยบอกว่าไม่เรายังมีปัญหากับซาบาและซาราวัก เรื่องค่าใช้จ่ายในการเดินทางข้ามทะเล มันจะ make sense กว่าไหม ถ้ารวมสิงคโปร์เข้ากับทีมจากฝั่งทะเล และแข่งในดิวิชั่นตะวันตก ขณะที่บรูไนและบอร์เนียวก็เล่นในดิวิชั่นตะวันออก เหมือนที่ MSL กำลังทำอยู่ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่าโลโก้ลีกเวียดนาม คนออกแบบโคตรขี้เกียจ แล้วมีคนอินโดนะฮะเข้ามาต่อความเห็นว่าเรียบง่ายและสง่างาม อันนี้ไม่รู้ว่าประชดหรือเปล่านะฮะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามเขากล่าวว่า ในลีกเวียดนามอนุญาตให้ใช้ตัวต่างชาติสูงสุด 3 คนต่อ 1 สโมสร เลยทำให้มูลค่าของลีกต่ำ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ไม่อยากดูลีกอินโดเลย เล่นกันสเปะสปะ คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า มีสโมสรมากสุดในอาเซียน แต่มีส่วนร่วมน้อยสุดในอาเซียน มีแค่ตัวแทนในแชมเปี้ยนลีก 2 เท่านั้น คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า ลีกหนึ่งควรมีการแข่งขันมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า มาเลเซียไม่ใช่ที่หนึ่งเหรอ เพราะพวกเขามีทีมยะโฮ เลยมีคนมาเลเซียนะครับเข้ามาตอบกลับว่าลีกเรามีแค่ 13 สโมสร เจ้าของเมนต์ที่เป็นคนอินโดเนี่ยเลยเข้ามาตอบกลับว่า แต่พวกเขาบอกว่ายะโฮคือสโมสรที่ร่ำรวยที่สุดในโลก คนมาเลอีกคนนะครับเลยเข้ามาต่อความเห็นว่า นั่นคือสิ่งที่พวกอินโดชอบพูด ไม่ใช่สิ่งที่ชาวมาเลพูดอีเวิง ก็คือเขาใช้คำแรงนะฮะแต่ผมเปลี่ยนมาประมาณนี้ ชาวมาเลอีกคนนะฮะเลยเข้ามาร่วมแจมว่าคำตอบง่ายๆ ก็เหมือนประเทศที่มีประชากร 270 ล้านคน แต่ไม่ใช่ประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวอินโดนีเซียเขากล่าวว่า เริ่มจะตกต่ำก็คือหมายถึงลีกอินโดนะฮะเริ่มจะตกต่ำคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวฟิลิปปินส์เขากล่าวว่าลีกฟิลิปปินส์สู้ต่อไป up up แล้วก็แนบธงชาติฟิลิปปินส์มาด้วยนะครับคอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามฮะเขาบอกว่า what the fuck ลีกาวันได้แค่ที่ 2 ลีกที่มีสนามโคตรใหญ่ และมีแฟนบอล 300 ล้านคน คนอินโดคนแรกนะฮะเลยเข้ามาตอบกลับคนเวียดนามคนนี้ว่า แล้วไงคุณภาพลีกเรายังดีอยู่ คนอินโดคนที่2นะฮะเข้ามาต่อความเห็นว่า นี่มันคือมูลค่าของลีกไม่ใช่คุณภาพของลีก อินโดมี 18 สโมสร มันก็สมเหตุสมผลที่จะมีมูลค่าสูง อินโดคนที่3นะฮะเลยเข้ามาต่อความเห็นว่า เวียดนามเองก็มีประชากร 150 ล้านคน แต่ก็ยังเป็นหนึ่งในลีกที่ยากจนที่สุดในอาเซียน คอมเมนต์ต่อมาเป็นของชาวเวียดนามเขากล่าวว่า น่าแปลกใจที่ทัวร์นาเมนต์แห่งศิลปะการต่อสู้ สามารถขึ้นมาถึงที่ 2 ของอาเซียน แล้วก็ใส่อิโมจิหนาวสั่นนะครับ ปิดท้ายกันที่คอมเมนต์อินโดท่านนี้นะฮะ โดยเขาบอกว่า ในแง่มูลค่าเราเป็นที่ 2 แต่ในแง่คุณภาพลีกเรายังมาตรฐานต่ำกว่าสิงคโปร์ มาเลเซีย หรือแม้แต่ฟิลิปปินส์ อันนี้ก็เป็นคอมเมนต์บางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ ก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยพูดถึงไทยครับ จะออกแนวตีกันเองซะมากกว่า โดยเฉพาะอินโด มาเล แล้วก็เวียดนามนะฮะ3ประเทศนี่คือตีกันยับ ซึ่งมันก็บ่งบอกว่าพวกเขาเนี่ยไม่ปฏิเสธว่าไทยลีกคือเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริง ทั้งในแง่ของมูลค่า คุณภาพของนักเตะ หรือผลงานในระดับเอเชีย ซึ่งถ้าเราไม่นับเรื่องมูลค่านะครับ ถ้าเราไปว่าด้วย ranking ระดับสโมสรแล้วเนี่ย ไทยเราอยู่อันดับ 8 ของเอเชียเลยนะครับ ซึ่งในตรงนี้เราก็ต้องค่อยๆเก็บคะแนนและไต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ผมก็ขอเอาใจช่วยทุกสโมสรของไทยเลยนะครับ เพราะว่าการที่มีลีกที่เข้มแข็ง หรือสโมสรที่เข้มแข็ง มันจะส่งผลต่อความเข้มแข็งของทีมชาติด้วย และในอนาคตหวังว่าลีกเราจะมีคุณภาพมากขึ้น และสามารถส่งออกนักเตะมากขึ้น โดยเฉพาะไปค้าแข้งในยุโรปนะครับ ไม่ใช่อะไรฮะ จะได้มีทีมเชียร์กันมากขึ้น อดหลับอดนอนกันมากขึ้นนั่นเอง <laughs> และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วย เอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับ แล้วพบกัน สวัสดีครับ บายครับ